สวัสดีค่ะ วันนี้ครูกำลังจัดเซตแปรงอยู่นะคะ ครูจอนกำลังจัดเซตแปรงไว้เตรียมไว้ไดร์ผมให้ลูกค้านะคะ ทำไมถึงจัดเซตแปรง เพราะว่าเราจะใช้กับลูกค้าหนึ่งท่านต่อหนึ่งเซตนะคะ หนึ่งท่านต่อหนึ่งเซต แล้วแต่ละเซตจะผ่านการความสะอาดฆ่าเชื้อนะคะ แต่ละเซตจะผ่านการทำความสะอาดฆ่าเชื้อทุกเซต หลังจากที่เราให้บริการลูกค้าแต่ละท่าน เสร็จแล้วเรารีบทำความสะอาดทันทีนะคะ อันนี้คือคือสิ่งที่ครูจอนทำนะคะ เราจะทำความสะอาดทันทีหลังจากเราให้บริการลูกค้าแต่ละท่านนะคะ ผ่านการฆ่าเชื้อทุกเซตนะคะ แปรงของเรา อ่า ในเซตหนึ่งมีอะไรบ้าง เซตหนึ่งมีอะไรบ้าง สิ่งแรกเลยที่ขาดไม่ได้ก็คือ หวีอีโต้นะคะ หวีอีโต้ หวีอีโต้นี้ไว้สำหรับหวีผมเปียกตอนที่หลังจากเราสระผมเสร็จแล้วเราจะใช้หวีอีโต้นะคะ สิ่งที่สองก็คือแปรงโกบ เอ้ย แปรงเปียกนะคะ แปรงเปียก เราจะใช้แปรงเปียกด้วยนะคะ สำหรับการไดร์ผม จับแปรงเปียก แล้วแต่ว่าใครจะถนัดนะคะ ใครถนัดแปรงกลมอย่างเดียวก็ได้ แต่ของครูนี่จะใช้แปรงเปียกด้วย แล้วก็จะมีแปรงกลมค่ะ จะมีแปรงกลมนะคะ แปรงกลมเราจะจัดไว้เซตหนึ่งกี่อันก็ได้ แล้วแต่ทรงผมของแต่ละท่านนะคะ ทรงผมของลูกค้าแต่ละท่านจะมาไม่เหมือนกัน เราจะใช้หลายไซส์ก็ได้นะคะ เราอาจจะใช้หลายไซส์ก็ได้ในหนึ่งหัวนะคะ เราก็เตรียมไว้เลย แล้วก็จะมีกิฟต์นะคะ มีกิฟต์สี่ตัว กิฟต์สี่ตัว อันนี้สำหรับครูเตรียมเองนะคะ ครูเตรียมของครูเอง อันนี้ก็คือเป็นวิธีการให้บริการของครูที่ครูทำอยู่ที่ร้าน เพราะว่าเราต้องดูแลในเรื่องของความสะอาดนะคะ เราต้องดูแลในเรื่องของความสะอาด ก็จะเตรียมไว้เวลาลูกค้ามา แล้วก็หยิบใช้ได้เลยนะคะ แล้วความสะอาดเนี่ยมันจะทำให้เรามีสุขอนามัยที่ดีนะคะ มีสุขอนามัยที่ดี ได้รับความปลอดภัยทั้งผู้บริโภคและตัวเราเองค่ะ